เรือคายัคพับได้ เบาเหมือนกระดาษ ใช้ได้จริง เรือคายัคแบบใหม่ น้ำหนักเบา และสามารถพับเก็บได้แบบง่ายๆ ที่ใช้เวลาประกอบไม่ถึง 10 นาที เรือลำนี้คิดค้นโดยชายชาวสหรัฐ ที่ออกแบบให้โครงเรือถอดประกอบได้ทำมาจากท่อคาร์บอนไฟเบอร์ และใช้ผ้าใบที่แข็งแรงทนทาน ผลิตจากโพลีเอสเทอร์แบบยืดหยุ่น และไมโครไฟเบอร์ชนิดกันน้ำทำให้เรือคายัคลำนี้มีน้ำหนักเบาเพียง 3 กิโล แถมยังมีเบาะรองนั่งชนิดพิเศษมาให้ด้วย ที่สามารถลอยตัวเหนือน้ำได้ตลอดเวลา หมดปัญหาเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เรือลำนี้เหมาะสำหรับคนที่รักการท่องเที่ยวสายธรรมชาติ เพราะเป็นเรือที่สามารถพกไปได้ทุกที่ และประหยัดเนื้อที่ได้เยอะ จากสิ่งประดิษฐ์แนวคิดธรรมดา ตอนนี้มันได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมาก จนได้ผลิตออกมาจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อย ในราคา 575 เหรียญ หรือประมาณ 19,200 บาท มีให้เลือกถึง 5 สี เตรียมจัดส่งในกลางปีนี้แล้วด้วย ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูได้